สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PH Gaming นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาหาหีบสมบัติลับนะครับซึ่งการหาหีบสมบัติลับเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะต้องเคลียร์ quest หมอกแดงในวันที่ 4 ที่เกาะ Tsurumi ให้เรียบร้อยแล้วก่อนนะครับแล้วเราจะมี quest ในการตามหาวิญญาณทั้ง 9 ดวงกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าวิญญาณแต่ละตัวจะอยู่ที่ใดบ้าง สำหรับดวงวิญญาณในดวงแรกนะครับจะเป็นดวงวิญญาณที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับ shirikoro peak นะครับจะเป็นวิญญาณของคนพายเรือ ซึ่งวิญญาณของคนพายเรือเนี่ยเขาก็จะบอกใบ้เราว่าเขาเนี่ยจะต้องตามหาดวงวิญญาณที่เหลือเพื่อที่จะพาขึ้นเรือหนีออกจากเกาะนี้ไปนะครับ ซึ่งหากวิญญาณดวงใดที่เรายังตามไม่พบ เราก็จะได้คำใบ้จากเขานะครับจนกว่าจะครบ ดวงวิญญาณดวงต่อมานะครับจะเป็นดวงวิญญาณของเรโรนะครับสำหรับดวงวิญญาณของเรโรนะครับให้เพื่อนๆ warp มาที่บริเวณ warp ขวาของภูเขาคันนะ แล้วก็พุ่งตรงมาทางด้านเหนือนะครับ จะมีแนวคล้ายๆ กับเป็นเทือกเขาเล็กๆนะครับ ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับวิญญาณของเรโรแล้วเขาก็จะเล่าเรื่องราวของชีวิตของเขาให้ฟัง หลังจากนั้นเนี่ยวิญญาณของเรโรเขาก็จะบอกใบ้ให้เราไปขุดหลุมศพของภรรยาเขาที่ศาลเจ้าชิราอินะครับ เราก็จะ warp ไปที่ศาลเจ้าชิราอินะครับเพื่อที่จะไปตามหาหลุมศพที่วิญญาณของเรโรเขาบอกใบ้ไว้สำหรับตำแหน่งของหลุมศพนะครับก็จะแสดงอยู่ในคลิปวิดีโอ จะเป็นบริเวณที่อยู่ค่อนข้างทางด้านขวาของตัวศาลเจ้านะครับ บริเวณที่เราจะขุดเนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีกอใบไม้สีเหลืองตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดขุดแล้ว เราจะเจอกับฮิริชาวไฟฟ้านะครับ เป็นลาวาชาวนะไฟฟ้าเราก็จะตีมันให้ตายนะครับ เพื่อที่จะทำ quest นี้ให้สำเร็จ แล้วจากนั้นเนี่ยดวงวิญญาณของเรโรเขาก็จะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะฮะเขาหัวเราะชอบใจมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเรโรเองนะครับ แล้วก็ภรรยาของเขาด้วย นะครับเขาก็มีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะชอบแกล้งคนเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยรู้สึกหัวเราะชอบใจเรามากที่เราโดนแกล้งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อเราเคลียร์ quest จบแล้วนะครับดวงวิญญาณของเรโรก็จะชี้ทางให้เราไปเปิดหีบสมบัตินะครับ เพื่อที่จะได้ตัว Primogem มานั่นเองครับ ในบริเวณใกล้ๆกันนะครับ ก็จะมีดวงวิญญาณอีกดวงหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่านนโนะนะครับสำหรับดวงวิญญาณของนนโนะเนี่ยเริ่มแรกนะครับให้เราวิ่งลงไปนะครับในตำแหน่งที่เป็นหลุมข้างล่างนะครับตรงนี้ นะครับ พอวิ่งมาแล้วปุ๊บจะเจอดวงวิญญาณของนนโนะนนโนะก็จะชวนเราเล่นซ่อนแอบนะครับภารกิจของเราก็คือจะต้องไปตามหานนโนะบริเวณรอบๆศาลเจ้านะครับ ซึ่งตำแหน่งต่อมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นนโนะก็จะไม่ยอมแพ้นะครับเขาก็จะไปหาที่ซ่อนอีกครั้งหนึ่งเราก็จะไปหาที่ที่ 3 ก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ซ่อนของนนโนะจะไม่ได้อยู่ห่างไกลจากศาลเจ้าเท่าไหร่นักนะครับ ในที่ต่อไปนะครับที่ที่4เนี่ยอาจจะไกลออกไปสักนิดนึงนะครับจะอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าของศาลเจ้านะครับที่เป็นเนินขึ้นมานะครับจะอยู่บริเวณต้นไม้นะครับ พอเจอนนโนะ ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะมาตามหานนโนะว่านนโนะซ่อนอยู่ตรงไหน หลังจากนี้นะครับเราก็จะมุ่งหน้าไปหาที่สุดท้ายที่นนโนะอยู่นะครับก็คือบริเวณคอนด้านหลังศาลเจ้านะครับ เราก็จะวิ่งไปที่คอนด้านหลังศาลเจ้าแล้วเราก็จะไปเจอกับตัวของนนโนะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะมีเพื่อนอยู่สักคนหนึ่งนะครับที่เขาก็เล่นซ่อนแอบกันบ่อยๆแต่ว่าเขาเองเนี่ยเขาก็ภูมิใจในตัวเรามากเนาะเพราะว่า เราเนี่ยเป็นคนที่เล่นซ่อนหากับเขาได้เก่งมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ จะบอกลาเรานะครับอันนี้ก็เป็นฉากที่ค่อนข้างเศร้าสะเทือนใจอยู่เหมือนกันนะครับถ้าลองอ่านคำพูดดีๆเนี่ยค่อนข้างเศร้ามากเลยนะครับหลังจากที่เขาบอกลาไปเนี่ยก็จะมีหีบสมบัติปรากฏขึ้นนะครับแล้วเราก็จะได้ Primogem อีก20 Primogem ครับ วิญญาณดวงต่อไปดวงที่4นะครับจะเป็นดวงวิญญาณของคุณย่า Una นะครับคุณย่า Una เนี่ยจะเป็นดวงวิญญาณที่ห่วงหลานๆอยู่2คนนะครับที่ชื่อว่าคิโตะกับคินะ สำหรับดวงวิญญาณของคุณย่าเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อะไรมากนักนะครับแต่คุณย่า Una เนี่ยเขาจะให้ตัวของซากุระบลูมของเรานะครับมา3อันนะครับ แล้วก็จะบอกใบ้ว่าตอนนี้เนี่ยคิโตะกับคินะเนี่ยออกไปวิ่งเล่นที่ไหนก็ไม่รู้ดังนั้นดวงวิญญาณดวงต่อไปเราก็จะไปหาดวงวิญญาณของคิโตะกับคินะกันครับ สำหรับดวงวิญญาณของคิโตะและคินะนะครับจะอยู่บริเวณเกาะเล็กๆทางด้านซ้ายของภูเขาคันนะ นะครับทางด้านซ้ายก็คือจะเป็นด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับจะเป็นเกาะเล็กๆ1เกาะที่จะมีประตูวาร์ปไฟฟ้านะครับที่สามารถลิงก์เข้าหากันได้เมื่อมาถึงแล้วเราจะเจอดวงวิญญาณของคิโตะกับคินะนะครับเราก็จะต้องคุยกับดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้แล้วเราก็จะต้องให้ตัวซากุระบลูมทุกครั้งนะครับก็คือ1รอบในการคุยเนี่ยเราจะให้ซากุระบลูม1ชิ้นนะครับและเมื่อเราให้1ชิ้นเนี่ยคิโตะกับคินะเนี่ยก็จะออกวิ่งเล่นไปยังบริเวณอื่นๆเรื่อยๆดังนั้นเมื่อเราคุยในบริเวณนี้เสร็จแล้วตัวคิโตะกับคินะเนี่ยจะบอกว่าเขาจะไปที่ไหนต่อนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะอ่านได้เลยว่าเขาจะไปตรงไหนต่อนะครับแต่สำหรับในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะชี้เป้าให้แล้วว่าเขาจะไปตรงไหนบ้างนะครับ สำหรับ การให้ซากุระบลูมนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอบแรกเนี่ยดวงวิญญาณของคิโตะและคินะเนี่ยก็จะมุ่งไปที่ศาลเจ้าชิราอินะครับเราก็จะวาร์ปไปที่ศาลเจ้าชิราอิต่อ เมื่อเราวาร์ปมาถึงแล้วให้เราเดินลงมาข้างล่างนะครับ ตรงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอดวงวิญญาณของคิโตะและคินะ เหมือนเดิมครับเราก็ต้องชวนเขาคุยนะครับ หลังจากที่คุยจบแล้วเนี่ยเราก็ให้ซากุระบลูมไปอีก1ชิ้นครับ หลังจากนั้นนะครับคิโตะกับคินะก็จะพาเราไปที่บริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของที่ราบอุตาเกะนะฮะเราก็จะวาร์ปไปยังวาร์ปด้านบนนะครับของภูเขาอุตาเกะ เขาก็จะซ่อนอยู่ตรงหลืบนี้นะครับ เมื่อเจอแล้วเราก็เหมือนเดิมครับชวนคุยแล้วก็เขาก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราคุยครบทั้งคู่แล้วเราก็จะต้องให้ตัวซากุระบลูมอีก1ชิ้น เพื่อที่จะเป็นการจบการสนทนาในครั้งที่3นี้นะครับแล้วคิโตะกับคินะก็จะบอกต่อว่าเขาจะไปที่ไหนต่อ ซึ่งจุดต่อไปที่คิโตะกับคินะจะไปนะครับก็จะเป็นบริเวณแม่น้ำทางทิศใต้นะครับซึ่งก็เป็นแม่น้ำที่ตัดผ่านบริเวณด้านล่างของที่ราบอุตาเกะนี่เองนะครับที่บริเวณที่มีน้ำตก ใกล้ๆกับน้ำตกนะครับเราบินลงมาเราก็จะเจอกับดวงวิญญาณของคิโตะและคินะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรอบที่4แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยเขาจะโกรธอะไรกันอยู่ก็ไม่ทราบนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเราก็ชวนคุยแล้วก็สุดท้ายก็จบลงด้วยการให้ซากุระบลูมอีก1ชิ้นเป็นชิ้นที่4นะครับ ในที่สุดท้ายที่คิโตะกับคินะจะไปนะครับหลังจากที่จบจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นบริเวณภูเขาคันนะนะครับ เราว้าลงมาตามจุดที่อยู่ในคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เจอคิโตะกับคินะนะครับเพราะว่าเขาก็จะต้องบอกลาว่าเขาจะต้องไปแล้ว นะครับแล้วเขาก็จะฝากของเราไปให้กับคุณย่านะครับซึ่งอาจจะต้อง ให้ในวันถัดไปนะครับอันนี้ผมลองแล้วเวลากลับไปคุยอีกรอบนี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับเมื่อเราคุยกับคิโตะและคินะเสร็จแล้วนะครับก็จะปรากฏตัว Precious Chest ขึ้นมานะครับเราก็จะได้30 Primogem ต่อมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำ quest ของนนโนะ นะครับกับตัวของเรโรเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถมาตกปลาบริเวณใกล้ๆกับศาลเจ้าชิราอิได้เลยนะครับ นะตกปลาสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะ trigger ให้ดวงวิญญาณของอิเปะ ปรากฏขึ้นมานะครับ ทีนี้เมื่อดวงวิญญาณของอิเปะปรากฏขึ้นมา อิเปะเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องราวว่าเขาเป็นใครอะไรมาจากไหนนะครับ เขาก็เหมือนว่าจะโผล่มาแกล้งเด็กๆที่แอบมาตกปลานะครับทีนี้เนี่ยเขาก็จะขอให้เรานะครับช่วยหาเครื่องรางที่ตกไว้ในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งตำแหน่งที่เครื่องรางจะตกอยู่นะครับก็จะเป็นบริเวณเกาะเล็กๆที่อยู่ตรงข้ามกับน้ำตก3ชั้นนะครับก็คือตรงนี้นะครับเมื่อมาถึงแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยกดขนนกเพื่อสแกนบริเวณตัวรูปปั้นนกนะครับจะปรากฏตำแหน่งตกปลาขึ้นเพื่อนๆก็ตกปลาขึ้นมานะครับ1ตัว ผมไม่แน่ใจว่าต้องตกมากกว่า1ตัวหรือเปล่านะครับอันนี้ผมตก1ตัวแล้วก็ได้เครื่องรางเลยนะครับ เมื่อตกเสร็จ1ตัวได้เครื่องรางแล้วนะครับเราก็เอาเครื่องรางกลับไปให้กับอิเปะนะครับก็เป็นอันจบ quest นะครับ เมื่อจบ quest แล้วนะครับอิเปะก็จะให้ Precious Chest กับเรามาอีกกล่องหนึ่งนะครับก็จะได้อีก30 Primogem ดวงวิญญาณดวงต่อไปดวงที่7แล้วนะครับจะเป็นดวงวิญญาณของชิโทกิไปกดคุยกับหอยสังนั้นนะครับดวงวิญญาณของชิโทกิก็จะปรากฏขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยดวงวิญญาณของชิโทกิเขาก็จะ พร่ำเพรื่อถึงเรื่องเกี่ยวกับสมบัติแล้วก็พี่ชายของเขานะครับ เมื่อคุยกับเขาจบเนี่ยเขาก็จะให้ชิ้นส่วนของแผนที่ขุมทรัพย์มา1ชิ้นนะครับแล้วเราก็ต้องไปหาต่อจนชิ้นส่วนมันครบพอที่เราจะประกอบขึ้นมาเป็น แผนที่อันใหญ่ได้นะครับ ในสถานที่ที่เราจะต้องไปหาชิ้นส่วนแผนที่ขุมทรัพย์นั้นนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ จะอยู่บริเวณซากเรือตรงนี้นะครับ1ชิ้น จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณภูเขาคันนะอีก1ชิ้นนะครับจะอยู่ทางด้านล่าง แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับวาร์ปรูปปั้นนะครับรูปปั้น Electro Statue นะครับก็ลงมาทางด้านล่างเมื่อ เรารวบรวมครบ3ชิ้นแล้วนะครับก็ กลับมาคุยกับชิโทกิบริเวณใกล้ๆกับ Electro Statue อีกครั้งหนึ่งดวงวิญญาณของชิโทกิก็จะให้แผนที่อันใหญ่กับเรามานะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากลับไปที่ภูเขาคันนะนะครับบริเวณด้านล่างที่เราต่อสู้กับ Thundering Bird ตัวนั้นนะครับก็จะปรากฏ Precious Chest ขึ้นมาอีกกล่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะได้อีก30 Primogem ส่วนดวงวิญญาณต่อมานะครับดวงวิญญาณดวงที่ 8 ก็คือดวงวิญญาณของชิเซะดวงวิญญาณของชิเซะจะอยู่บริเวณที่ราบอุตาเกะนะครับ เขาจะให้เราไปจุดตะเกียงไฟฟ้านะครับที่อยู่บริเวณที่ราบตรงนี้ให้ครบทุกตะเกียงนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆผ่าน quest วันที่ 1 กับวันที่ 2 มาแล้วเนี่ย เราอะ เหมือนจะต้องถูกบังคับให้จุดอยู่แล้วเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะหลงทางอยู่ในหมอกนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะจุดกันค่อนข้างหมดแล้วนะครับแต่จะมีรูปปั้นนกนะครับบางรูปปั้นที่เราต้องสแกนก่อนตะเกียงไฟฟ้าถึงจะปรากฏขึ้นมานะครับอย่างเช่น2อันที่เห็นในคลิป นะครับก็สแกนแล้วก็จุดให้ครบนะครับหลังจากนั้นก็กลับไปคุยกับชิเซะอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นอันจบ quest ของดวงวิญญาณชิเซะนะครับเราก็จะได้อีก40 Primogem นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ทั้งหมดนะครับที่ผม mark ไว้ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็สามารถที่จะไปเดินไล่ตามนี้ได้นะครับ สำหรับดวงวิญญาณดวงสุดท้ายเนี่ยผม ไม่สามารถ trigger เขาได้นะครับเพราะจริงๆเราต้องเก็บเห็ด fluorescent fungus ตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปวิดีโอที่ผมทำก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการไปตามล่าหาสมบัติเนาะก็ได้ Primogem ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสามารถนำไปใช้ได้เยอะสำหรับตัวผมเนี่ยสำหรับในเกาะ Tsurumi ก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้าง emotional พอสมควร ถ้าหากว่าจิตใจอ่อนไหวเนี่ยพอมาเจอเนื้อเรื่องพอมาเจอเพลงก็อาจจะ down ได้ก็ขอให้ระวังในการเล่นด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Like Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ